มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิล สมิธขึ้นไปจัดฉากใหญ่ คริส ร็อค กลางเวทีออสการ์ค่ะ หลังจากที่ได้มีการสรุปรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ปี 2022 ครั้งที่ 94 แต่กลับมีโมเมนต์ที่ทำเอาช็อกกันทั้งโลก และกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนต่างจดจำกันที่สุดในออสการ์ปีนี้ก็คือ การที่หนึ่งในนักแสดงชายยอดเยี่ยมอย่างวิล สมิธนะคะ ได้เดินไปตบหน้าคริส ร็อคกลางเวทีที่กำลังเผยภาพสดให้ได้ชมกันทั่วโลก เหตุเกิดจากวิลนะคะได้โมโหคริส ร็อคที่มาแซวเจด้าภรรยาของวิลที่กำลังป่วยอยู่ในขณะนี้ค่ะ โดยมุกที่คริส ร็อคเล่นนั้นเป็นการแซวแล้วก็ล้อเลียน เกี่ยวกับภรรยาของวิล สมิธนะคะที่ป่วยเป็นโรคผมร่วงผมบาง แซวเจด้าว่าให้ไปเล่นหนัง GL Jane เพราะเธอนั้นหัวล้าน ซึ่งนั่นก็เป็นมุกที่เรียกได้ว่าแย่อย่างสุดๆนะคะ และหลายคนต่างก็บอกว่าคือการบูลลี่ออกสื่ออย่างเห็นได้ชัดค่ะ เพราะว่าเจด้าได้ป่วยเป็นโรคผมร่วงตั้งแต่ปี 2018 ทำให้เธอต้องโกนผม และต้องรับมือกับอาการของโรคนี้ อีกทั้งยังต้องเผยทรงผมที่โกนเลี่ยนต่อสาธารณะ ทางวิล สมิธเองก็คอยให้กำลังใจภรรยาของเขามาโดยตลอดนะคะ แม้ว่าทีแรกวิลเองจะพยายามขำกลบเกลื่อน แต่เริ่มทนไม่ไหว นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้วิลเองต้องขึ้นไปจัดฉากใหญ่กลางเวทีออสการ์ พร้อมทั้งยังบอกอีกว่า อย่าได้เอ่ยชื่อภรรยาของเขาออกจากปากของคุณอีก หลังจบเหตุการณ์นี้ในช่วงพักเบรกนะคะ ได้มีการรายงานว่ามีคนเข้าไปปลอบวิลกันเป็นจำนวนมาก และเหมือนกับเห็นวิลได้ปาดน้ำตา แต่หลังจากเหตุการณ์นี้วิลเองก็ได้รับรางวัลออสการ์นำชายปีนี้นะคะ หากไม่มีเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นคงจะดีเป็นอย่างมาก เพราะมันควรจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเขา ในการรับรางวัลปีนี้ค่ะ วิล สมิธขึ้นไปจัดฉากใหญ่คริส ร็อคกลางเวทีออสการ์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ